หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรากันก่อนเลย หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ เมื่อเขาเพิ่งจะกดประตูไปได้เพียงแค่ 4 ลูกเท่านั้นจากการลงสนาม 26 นัดในการแข่งขันทุกรายการ โดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เขาลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราในการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางแอคคริงตันสแตนดี้ทีมในระดับลีกทูสำหรับการแข่งขันในศึก FA ครับรอบที่ 3 แต่ตัวของทางนุนเยสเองก็ไม่สามารถที่จะคลำเป้าเจอในการแข่งขันเกมนี้ด้วยอีกหนึ่งนัด นั่นทำให้แม้แต่ทางนักข่าวของทางลิเวอร์พูลเอ็กโกอย่างทางเจมส์ควินแลนด์มีการออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่เขาก็เข้าชมเกมในสนามสำหรับการแข่งขันในนัดนี้ด้วยและเขาก็ชี้ชัดลงมาเลยแบบตรงประเด็นว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ทีมของเราจำเป็นจะต้องปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปเสียที มันน่าผิดหวังสำหรับทางลิเวอร์พูลนะที่พวกเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งจากลีกทูได้ถึง6-0 หรืออาจจะมากกว่านั้นแทนที่จะเป็น4-0 แบบที่เราได้เห็นและเป็นอยู่ควินแลนด์กล่าว แต่คุณจะเห็นได้เลยว่าดาร์วิน นูนเยสซึ่งเป็นศูนย์หน้าที่มีมูลค่าถึง 85 ล้านปอนด์อย่างน้อยที่สุดเขาก็ควรจะสามารถทำประตูได้ในการเผชิญหน้ากับทีมระดับนี้นะ มันมีจังหวะที่เขาได้โอกาสทำประตูแบบจะแจ้งไปถึง 2 ครั้งจากโอกาสยิงประตูทั้งสิ้น 5 ครั้งของเขาและในจำนวนนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเขาสามารถยิงประตูเข้ากรอบไปได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับทางดาร์วิน นูนเยสกันแน่ในตอนนี้เขาเพิ่งจะทำประตูในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้เพียงแค่ 4 ลูก มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลที่แอนฟิลด์นะเพราะ passion ที่ตัวของนักเตะแสดงออกมาให้เห็นก็ได้รับการตอบสนองจากแฟนบอลที่ตะโกนโห่ร้องชื่อของเขามาตลอดช่วงเวลา 2 ปีครึ่งที่ผ่านมา นั่นคือสิ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่ทำให้กับเขามาเป็นเวลานานมากๆแต่ผมกลับมีมุมมองที่ค่อนข้างจะแตกต่างออกไปนะ ผมเองเคยเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าตัวของทางนูนเยสน่าจะสามารถพัฒนาขึ้นมาได้ภายใต้การทำทีมของทางเยอร์เกนคล็อปซึ่งเราก็เห็นว่าเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมาแม้ว่ามันจะเป็นส่วนที่น้อยมากๆก็ตามที ขณะเดียวกันเมื่อมีผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาเราก็หวังว่ามันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับเขาได้แต่ในหลายๆโอกาสเราก็เห็นได้เลยว่าเขาไม่สามารถที่จะทำมันได้แบบนั้นจริงๆแทบจะทุกครั้งที่ผมต้องไปเผชิญหน้ากับบรรดาเพื่อนของผมผมจะคิดขึ้นมาในใจเลยว่าเราจำเป็นที่ต้องซื้อศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาได้แล้วเรื่องนี้ตอกย้ำให้เห็นเด่นชัดมากขึ้นในการแข่งขันครึ่งเวลาหลังตอนที่ทางเจเดนแดนส์ถูกส่งลงสนามมาและเขาก็ใช้เวลาในสนามเพียงแค่4 นาทีเท่านั้นก่อนที่จะสามารถทำประตูให้กับทีมได้ซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากทางนูนเยสที่อยู่ในสนามมาอย่างยาวนานแทบจะเกือบตลอดทั้งเกม ดังนั้นมันค่อนข้างจะมีความชัดเจนเลยว่านี่เป็นหนึ่งในจุดที่ทางสโมสรจำเป็นจะต้องหันมาให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเพื่อยกระดับเกมการเล่นของทีมไปอีกขั้นควินแลนด์กล่าวทิ้งท้าย ในๆก็เปิดประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางดาร์วิน นูนเยสกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน หลังจากเมื่อเช้านี้มันมีการโหมกระแสข่าวขึ้นมาว่าทางอัลฮีลาลสโมสรชื่อดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียกำลังมีความหมายมั่นปั้นมืออยากที่จะได้ตัวของทางนูนเยสเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกของพวกเขาหลังจากกุนซือปัจจุบันอย่างทางฮอเก้เมนเดสนายใหญ่จอมแท็กติกเคยผ่านประสบการณ์ในการร่วมงานกับทางนูนเยสมาแล้วสมัยที่พวกเขายังอยู่กับทางอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้านั่นจึงสามารถบอกได้เลยว่าหากจะมีใครที่รู้วิธีการใช้งานตัวของทางนูนเยสมากที่สุดมันก็คือตัวของทางเชซุสนั่นเอง อย่างไรก็ตามแม้มันจะมีรายงานข่าวออกมาเช่นนั้นแต่ล่าสุดทางคริสขานนักข่าวสายหงส์จากทางแอนฟิลด์เอนเด็กซ์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาปฏิเสธเลยว่าแท้ที่จริงแล้วทางอัลฮีเราไม่ได้มีความพยายามที่จะติดต่อทาบทามเข้ามาซื้อตัวของทางนูนเยสในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อย่างที่มันมีความพยายามจะกล่าวอ้างกันออกมาแต่หากดีลนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มันก็น่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์มากกว่า ผมได้พูดคุยกับใครบางคนจากทางสโมสรอัลฮีเราเป็นการส่วนตัวนะเพราะมีการติดต่อไปหาพวกเขาเองโดยตรงเลยข่านกล่าว สิ่งที่พวกเขาบอกกับผมมาก็คือฟังนะนายคิดว่าทฤษฎีที่มีการกล่าวอ้างกันออกมานั้นมันมีมูลความจริงไหมข้อเท็จจริงก็คือเราไม่ได้มีการพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางดาร์วิน นูนเยสเลย ดังนั้นหากมันจะพอมีข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อยู่บ้างมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทางเอเย่นส่วนตัวของเขาอาจจะมีการพูดคุยกับสโมสรในเบื้องหลังโดยที่บางคนภายในสโมสรเองอาจจะไม่ได้รับทราบในเรื่องเหล่านั้นก็เป็นได้นะ อย่างไรก็ตามหากมันมีข้อเสนอจากประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นข้อเสนอตัวเลขมหาศาลเข้ามาผมก็เชื่อว่าทางลิเวอร์พูลจะรับมันไว้พิจารณานะแต่หากถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้เลยหรือไม่ความรู้สึกของผมก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นดังนั้นหากดีลนี้จะพอมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ้างมันก็น่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่า ส่วนเรื่องกระแสข่าวที่มีการออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลมีการตั้งค่าตัวของทางนูนเยสสูงลิ่วถึงระดับ 85 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินเดียวกับที่เราซื้อตัวเข้ามาจากทางเบนฟิก้าย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีครึ่งก่อนตัวของทางขานก็มีการระบุว่าหากได้ข้อเสนอที่ 40-45 ล้านปอนด์ทางลิเวอร์พูลก็คงจะรับมันเอาไว้พิจารณาแล้ว มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเลขมหาศาลขนาดนั้นหรอกนะขานกล่าวต่อ ผมเชื่อว่าข้อเสนอที่ 45 ล้านปอนด์ก็สมเหตุสมผลแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบียมีการแสดงความสนใจเข้ามาจริง แต่เราก็รู้ดีว่าทางลิเวอร์พูลเป็นนักเจรจาต่อรองนะ และมันก็มีโอกาสที่พวกเขาอาจจะเรียกค่าตัวสูงขึ้นกว่านั้นก็เป็นได้ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าหากมันเป็นในเดือนมกราคมมันยากมากๆที่เราจะเห็นใครยอมทุ่มข้อเสนอมหาศาลเข้ามา แต่หากเป็นสถานการณ์ในช่วงซัมเมอร์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะน่าตื่นเต้นและน่าติดตามมากขึ้นกว่านี้ เมื่อพูดถึงหนึ่งในแนวรุกของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในรายของทางเดียโก้โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของเรากันบ้าง เมื่อเขาได้รับโอกาสจากทางอาร์เนอร์สล็อตให้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในการแข่งขันเผชิญหน้ากับทางแอคครินตันสแตนลีย์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และเจ้าตัวก็ตอบแทนความไว้วางใจของผู้เป็นกุนซือด้วยการเป็นคนพังประตูเบิกร่องให้กับทีมของเราจนสามารถคว้าชัยชนะมาได้แบบถล่มทลายในท้ายที่สุดถึง 4-0 ล่าสุดตัวของทางโชต้าเองก็มีการออกมาสัมภาษณ์เปิดใจถึงความรู้สึกของเขาต่อเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากกับการที่เขาจะสามารถกลับมาลงสนามได้เต็มเกมแบบนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าในตอนต้นนั้นทางแอคคริงตันสแตนลีย์มีความเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถจะบุกมาเยือนที่นี่และเล่นได้ตามเกมของพวกเขาโชต้ากล่าว นั่นทำให้เราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มีการแสดงออกมาจากการเล่นลูกตั้งเตะของพวกเขา1หรือ2ครั้ง และพวกเขาก็ทำมันได้อย่างอันตรายมากๆด้วย แต่ท้ายที่สุดเราก็พลิกสถานการณ์กลับมาทำประตูขึ้นนำไปได้ก่อน ซึ่งผมก็มองว่าประตูแรกนั้นมันมีความสำคัญอย่างมาก ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเราทำงานของเราได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราสามารถจะเก็บคลีนชีตมาครองในการแข่งขันเกมนี้ได้ เรายิงประตูได้ถึง 4 ลูก และที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราสามารถจะกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นี่น่าจะเป็นการลงสนามเต็ม 90 นาทีครั้งแรกของผมในช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะ และมันก็เป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมมากที่ผมสามารถจับจังหวะการเล่นของตัวเองกลับคืนมาได้อีกครั้ง ผมเชื่อว่าผมจะสามารถต่อยอดผลงานเหล่านี้ไปในช่วงการแข่งขันครึ่งหลังของฤดูกาลได้ เห็นได้ชัดเลยว่าตัวของผมเองกับทางดาร์วิน นูนเยสเรามีการพูดคุยกันอยู่ตลอดนะ เราพยายามที่จะสื่อสารกัน เพราะมันมีไม่บ่อยครั้งนะที่ตัวของผมและเขาจะได้ลงสนามพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ดังนั้นมันค่อนข้างจะมีความชัดเจนว่ามันมีบางอย่างที่เราจำเป็นจะต้องปรับจูนเข้าหากัน แต่เราก็ทำผลงานออกมาได้ดีตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลย เมื่อพูดถึงนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมของเรากันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย ก็คือในรายของทางลิโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง เมื่อเขาเพิ่งจะย้ายจากทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมาอยู่กับทีมของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และการลงสนามเมื่อคืนนี้ก็เป็นการลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกของเขาในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลอีกด้วย นั่นทำให้ตัวของทางเอ็นกูโมฮาสร้างสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นหลังจากเขากลายมาเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมของเราสำหรับการแข่งขันในศึก FA ครับและขณะเดียวกันก็ยังทำอีกหนึ่งสถิติกับการเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับที่2ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ได้ลงเล่นให้กับทีมของเรา ตัวสิ่งที่น่าทึ่งมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกก็คือการที่เจ้าตัวสามารถจะแสดงศักยภาพออกมาให้เห็นเลยว่าเขามีของอยู่ภายในตัวเองจนแม้กระทั่งรุ่นพี่ร่วมทีมอย่างทางวัตรุเอนโดก็มีการออกมากล่าวยกย่องเขาเป็นการพิเศษจากผลงานที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเกมนี้ ผมคิดว่าตัวของทางริโอเอ็นกูโมฮานั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันครึ่งเวลาและเอนโดกล่าว การเลี้ยงบอลของเขาผมพูดได้เลยว่ามันน่าทึ่งอย่างแท้จริงลูกชายของผมในตอนนี้เขาก็เพิ่งจะอายุเพียงแค่11 ปีเท่านั้นนะและคุณก็จะเห็นได้เลยว่าเขาอายุน้อยกว่าตัวของทางเอ็นกูโมฮะเพียงแค่5 ปีเท่านั้นแต่ระดับของพวกเขาทั้งสองคนมันเรียกได้ว่าอยู่คนละเรื่องกันเลยผมแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะได้ลงเล่นอยู่เคียงข้างเขา ผมมีความสุขอย่างมากที่เห็นเขาได้ลงประเดิมสนามให้กับทางลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในระดับนี้มันจะกลายมาเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษสำหรับตัวเขาที่เขาจะไม่มีวันลืมเลือนมันไปได้ ตัวของเขาเองก็เพิ่งจะออกมาบอกว่านี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะดังนั้นเขาเองยังคงจำเป็นจะต้องเดินหน้าทำงานหนักแบบที่เขาแสดงให้เห็นเสมอมาต่อไป เขาซ้อมราวกับว่าเขาพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะดังนั้นผมจึงไม่รู้สึกประหลาดใจเลยกับการที่เราได้เห็นเขาเล่นออกมาได้แสดงผลงานในระดับนี้ออกมาได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันบ้าง เมื่อหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดก็คือปะกลังตัวกลางนั่นเองหลังจากทีมของเรายังไม่ได้หาใครเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางโจเอลมาติฟที่อำลาสโมสรของเราไปย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากเขาหมดสัญญากับทีมและไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ประจวบเหมาะกับการที่ทางเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมของเราไม่ว่าเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมต่อไปหรือไม่แต่เจ้าตัวเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้วมันจึงทำให้ทีมของเรามีความจำเป็นจะต้องหาตัวตายตัวแทนในระยะยาวของเขาเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็คือทางมาร์คเกฮีปะกลังตัวเก่งของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากเจ้าตัวเพิ่งจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษในการแข่งขันศึกยูโร 2024 จนถึงขั้นได้ขึ้นไปติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวด้วยซ้ำไป เขายังคงต่อยอดผลงานของตัวเองมาในการแข่งขันเกมลีกฤดูกาลนี้ให้กับทางคริสตัลพาเลซอีกด้วยจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยที่สโมสรของเราจะตกเป็นข่าวผูกพันกับเขา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ถอนตัวจากการไล่ล่าทางเกฮีไปแล้วหลังจากทางต้นสังกัดของนักเตะมีการตั้งค่าตัวของเขาโอเวอร์สูงเกินกว่าความเป็นจริงไปมาก นั่นทำให้ในตอนนี้ทีมที่ยังคงอยู่ในการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของเขาก็เหลือแค่เพียงทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีและทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้ทางคริสตัลพาเลซก็เคยมีการตั้งกำแพงค่าตัวของเขาเอาไว้เป็นสถิติสโมสรสูงถึง 70 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าพวกเขามีการขยับค่าตัวดังกล่าวเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมขึ้นมาอยู่ในระดับสูงถึง 75 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในส่วนของแนวรุกกันบ้าง เมื่อทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังหันให้ความสนใจในตัวของทางสเตฟานอส ซิมาสศูนย์หน้าดาวรุ่งอนาคตไกลของทางสโมสรเนิร์นแบกหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลนี้จากการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง 10 ลูกจากการลงสนาม 14 นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป 8 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 2 แอสซิสต์ด้วยกัน จากผลงานดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาสโมสรจากในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและรวมไปถึงทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเองก็มีการเกาะติดสถานการณ์ของตัวซีมัสอยู่อย่างใกล้ชิด ในตอนนี้เขาอยู่ในสัญญายืมตัวมาอยู่กับทางเนิร์นแบกซึ่งต้นสังกัดที่แท้จริงของเขาก็คือทาง PAOK แต่พวกเขาก็มีการใส่เงื่อนไขให้ทางเนิร์นแบกสามารถซื้อขาดนักเตะได้ด้วยสนนราคา 15 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวดังกล่าวยังระบุต่อไปอีกด้วยว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลมีการหารือร่วมกับทาง PAOK และเนิร์นแบกดังกล่าวข้างต้นเพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางซีมัสมาเสริมความแข็งแกร่งในถิ่นแอนฟิลด์ของเราในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ผลการพูดคุยในเบื้องต้นพบว่าค่าตัวในระดับ 25 ล้านปอนด์น่าจะเพียงพอที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในดีลดังกล่าวได้ซึ่งจะทำให้ทางเนิร์นแบกสามารถทำกำไรได้ทันทีถึง 10 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว นอกจากนี้หากทางซีมัสย้ายตัวได้ค่าตัวดังกล่าวข้างต้นมันจะกลายมาเป็นการทำสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลของทางกรีซทุบสถิติเดิมที่ทางโอลิมปิกมาร์เซยเคยเซ็นสัญญาเพื่อคว้าตัวทางคอสตัสมิโตกรูไปเสริมความแข็งแกร่งด้วยค่าตัว 23 ล้านปอนด์ หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในจุดของแบ็กซ้ายที่ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากทางลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวตายตัวแทนในระยะยาวของทางแอนดรูโรเบอร์สันดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ที่นับวันก็มีแต่ผลงานจะเสื่อมถอยลงมาตามลำดับจากอายุอานามที่มากขึ้นของเขานั่นเอง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางดีสปอร์ตสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเซเนกัลก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ตัวของทางเอลฮัจจิมาลิกดียูฟแบ็กซ้ายดาวรุ่งอนาคตไกลที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางสลาเวียปาร์คยักษ์ใหญ่ของสาธารณรัฐเช็ก มันมีการกล่าวอ้างต่อไปจนถึงขั้นที่ว่าลิเวอร์พูลก็มีการติดต่อสอบถามในเบื้องต้นไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับทางดีอูฟถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ของเราในอนาคตต่อไป ทางด้านสลาเวียปรากต้นสังกัดของนักเตะเองก็ไม่คิดจะขวางทางการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้ด้วยเพียงแต่มีการตั้งสนนราคาของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข 25 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 21 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับลายเซ็นของดาวเตะวัย 20 ปี นั่นถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวเมื่อวิเคราะห์จากนักเตะที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์การลงเล่นใน1ใน5ลีกใหญ่ของยุโรปมาก่อนเลยด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ทางคริสตัลพาเลซก็เป็นอีกสโมสรที่มีความพยายามจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขามาแล้วนับตั้งแต่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเปิดฉากขึ้นอีกครั้งด้วยการยื่นข้อเสนอเข้าไปที่ 12.5 ล้านปอนด์แต่ก็ถูกทางสลาเวียปาตอบปฏิเสธกลับมาแบบแทบจะทันควันเลย ดังนั้นมันจึงกลายมาเป็นดีลที่วัดใจทางลิเวอร์พูลของเราเลยว่าจะยอมจ่ายเงินค่าตัวตามที่ทางต้นสังกัดของนักเตะได้ตั้งเอาไว้หรือไม่อย่างไรกัน เพราะสิ่งที่ทำให้ตัวของทางดีอูฟนั้นกลายมาเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือความสามารถในการเติมเกมรุกของเขาเพราะเจ้าตัวเป็นหนึ่งในนักเตะที่มี skill การเลี้ยงบอลค่อนข้างจะยอดเยี่ยมการเอาตัวรอดในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งและการเลี้ยงผ่านคู่แข่งก็ทำได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ในฤดูกาลนี้เขาก็ยังมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วถึง9ลูกจากการลงสนามทั้งสิ้น18 นัดด้วยกัน ในก็มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่สำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในตำแหน่งแบ็กขวากันบ้าง เมื่อทางดีนซอนเดอร์อดีตนักเตะของทีมเราเองมีการออกมาแนะนำต้นสังกัดเก่าของเขาเลยว่าควรจะหันมาพิจารณาในตัวของทางไคลวอลเกอร์ฟูลแบ็กมากประสบการณ์ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากตัวของนักเตะเองมีการแจ้งความประสงค์ให้ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาในใหญ่มือทองรับทราบแล้วว่าเขาต้องการจะย้ายทีมออกไปเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเอง ทั้งนี้แม้ว่าทางวอลเกอร์จะมีอายุอานามเข้าหลัก 34 ปีแล้วแต่ทางซอนเดอร์ก็เชื่อว่าหากมันเกิดกรณีที่ตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลองกัปตันทีมของเราตัดสินใจย้ายออกจากสโมสรและไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลการที่ทางทีมของเราจะหันไปเซ็นสัญญาคว้าตัวทางวอลเกอร์มาปรับผูกสถานการณ์เป็นช่วงสั้นๆในช่วงที่เรากำลังหาตัวตายตัวแทนของเขาก็ถือว่าเป็นดีลที่ค่อนข้างจะมีความเหมาะสม หากมันเกิดกรณีที่ตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกำลังจะอำลาสโมสรของเราไปผมก็แค่คิดขึ้นมาว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่หันไปเซ็นสัญญากับทางไคลวอลเกอร์เข้ามาเสริมทัพแทนล่ะซอนเดอร์กล่าว ตัวเขาเองประกาศลั่นอยู่แล้วว่าเขาพร้อมที่จะย้ายทีมและผมก็มีความมั่นใจด้วยว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีสำหรับทางลิเวอร์พูลหากเทรนต์มีการย้ายออกจากทีมไปเราเคยเห็นกรณีแบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นมาแล้วกับในรายของทางเจมส์มิลเนอร์และเราก็เห็นว่าทางเยอร์เก้นคล็อปเองก็สามารถใช้งานเขามาได้อีกยาวนานหลายปีใช่ไหม แน่นอนว่าลิเวอร์พูลก็ยังมีนักเตะหนุ่มอย่างทางครอนอร์แบดลีย์ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมา แต่ในอีกด้านหนึ่งหากเขามีนักเตะที่มีประสบการณ์อย่างทางวอลเกอร์เข้ามาช่วยสั่งสอนเขา มันจะช่วยให้พัฒนาการของทางแบดลีย์เป็นไปอย่างก้าวกระโดด ผมเชื่อมั่นเลยว่านักเตะระดับวอลเกอร์สามารถไปเล่นให้กับทีมไหนก็ได้ เขาสามารถไปเล่นให้กับสเปอร์ มาอยู่ในทีมลิเวอร์พูล ไปอยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปอยู่กับทางเชลซี หรือแม้กระทั่งอาร์เซนอล โดยเฉพาะหากย้ายไปอยู่กับทางเดอะกันสเนอร์ เขาจะกลายมาเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าทางเบนไวท์ด้วยซ้ำไปนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ